สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเปิดคลิปกันที่หน้าสำนักงานนะ วันนี้มีกิจกรรมดีๆ เนื่องในวันไข้เลือดออกอาเซียนค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ เดี๋ยวเข้ามาหลบฝนกันก่อน ค่ะ แล้วก็เราจะมาพูดถึงไข้เลือดออกกันก่อนนะ รู้ไหมว่าไข้เลือดออกเนี่ยเป็นอันตรายมาก ไข้เลือดออกเนี่ยค่ะเป็นโรคติดต่อชนิดหนึ่งสามารถติดต่อจากคนสู่คนได้ โดยที่มียุงลายเป็นพาหะในการนำโรคนี้ ซึ่งวันนี้กิจกรรมที่เราจะทำก็จะเกี่ยวกับการกำจัดที่อยู่ของยุงลายเก็บนะคะ คอนเซปต์ของเราในวันนี้ก็คือ เก็บบ้าน เก็บขยะ แล้วก็เก็บน้ำ เดี๋ยวบ้านเนี่ย ก็จะเปลี่ยนจากบ้านของพวกเรากันเองมาเป็นที่ทำงานนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่ากิจกรรมในวันนี้มีอะไรกันบ้าง
ขึ้นรถขึ้นรถเอง นั่นก็ขึ้นรถนะนั่นน่ะ
และนี่ก็เป็นรถตัวแรงของสำนักงานเราค่ะ <laughs> มีอายุมากกว่า น่าจะมากกว่าหนูนะคะ เรียกว่าที่เรารู้จักกันก็คือทรายอเบดโดยได้รับการสนับสนุนมาจากเทศบาลเมืองกำแพงเพชรค่ะ ได้มาทรายอเบดแล้วก็ที่พ่นยุงนะคะสองอย่าง นี่ค่อยไปใส่ภาพอินเสิร์ต
ตามมา
ค่ะ แล้วก็กิจกรรมวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เราต้องหมั่นทำความสะอาด เก็บบ้าน เก็บขยะ เก็บน้ำให้สม่ำเสมอ และยิ่งช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ฝนตกอยู่บ่อยๆ ยุงก็จะชุมเป็นจำนวนมาก เพื่อห่างจากไข้เลือดออก ใส่ใจสามเก็บด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ